เดี๋ยวนี้ใครๆก็มีสมาร์ทโฟน มีเครื่องก็ต้องสมัครใช้โปรมือถือ ทั้งค่าโทร ทั้งค่าเน็ต ไหนจะ สามจี สี่จี แล้วยังมี Wi-Fi อีก แยะขนาดนี้ แล้วจะจำได้ไหมว่า สมัครอะไรไปบ้าง โทรได้อีกกี่นาที เหลือเน็ตให้ใช้อีกกี่กิก ถ้าจำไม่ได้ วันนี้เรามีวิธีง่ายที่สุดในการตรวจสอบโปรโมชั่นมือถือ และยอดค่าใช้งานมาบอกคุณ ไม่ต้องเปลืองเน็ต ไม่ต้องโหลดแอป เพียงแค่กด ดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก เพื่อตรวจสอบโปรโมชั่นที่คุณใช้ กด ดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก เพื่อตรวจเช็คยอดค่าบริการของคุณ ตรวจสอบได้ฟรี ทันทีทุกเครือข่าย ดอกจัน หนึ่งหกห้า ใช้โปรใด เช็คยอดใช้ จาก กสทช.